เขาบอกว่าเอฟเฟกต์นี้ยากมาก ไม่มีใครสามารถต่อขวดได้ มีแต่เทพเท่านั้นแหละที่จะต่อขวดได้ ทุกคนคิดว่าพี่จะต่อขวดได้หรือเปล่า ใครคิดว่าพี่ต่อได้กด1ต่อไม่ได้กด2ก่อนรับชม ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับทุกคน ใครที่กดไลค์แสดงว่าคนนั้นหน้าตาดีแน่ๆเลย กดไลค์กันหรือยังครับ ถ้ากดแล้วไปรับชมกันเลย น้องไอเดียบอกว่าขอลองก่อน มันจะยากแค่ไหน มาดูกันน้องไอเดียจะทำได้หรือเปล่า เขาบอกว่ายากจริง มีแต่เทพเท่านั้นแหละที่จะทำได้ อ่ะ จะทำได้หรือเปล่า <laughs> อ่ะ เดี๋ยวให้ลองอีกหนึ่งครั้ง เฮ้ย แค่2 ครั้งก็ได้เฉยเลย อะไรครับเนี่ย
เป็นไง
เทพเกินเยี่ยม
เป็นไง เป็นดาว TikTok เป็นดาว TikTok
มาดูกันพี่จะทำได้หรือเปล่า ถ้าพี่ทำได้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับทุกคน มันจะยากสักแค่ไหน ก็แค่ต่อให้ตรงแค่นี้ปะ เป็นไง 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 เป็นไง
มันโคตรง่ายเลย